สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับเราอีกครั้งกับ Think ช่อง podcast ที่จะพาคุณมาสำรวจความคิด ความรู้สึก และเรื่องราวน่าสนใจรอบตัวเรา
ถ้าคุณชอบเนื้อหา podcast ที่ทำให้เข้าใจตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ มาถึงคำถามวันนี้กันค่ะ คุณเคยไหมคะ เวลาจะนอนแต่สมองไม่หยุดคิด คิดวนไปวนมาเรื่องเดิมๆจนเหนื่อย
โอ้เคยครับ และนั่นแหละคือสิ่งที่เราเรียกว่า overthinking หรือการคิดมากเกินไป ซึ่งฟังดูเหมือนแค่ความคิด แต่จริง ๆ มันส่งผลต่อทั้งใจและกายเลยนะครับ
จริง ฉันเคยเจอเพื่อนที่สอบเสร็จแล้ว แต่กลับเอาแต่คิดว่า เราลืมตอบข้อไหนหรือเปล่า คำตอบที่เขียนไปถูกไหมนะ จนเครียดหนัก ทั้งที่อะไรๆมันก็จบไปแล้วอะ
ใช่ครับ overthinking คือการที่เราวนคิดเรื่องราวในอดีต หรือกังวลเกินเหตุเกี่ยวกับอนาคต โดยไม่สามารถหยุดตัวเองได้ งานวิจัยของซูซานโนเลนฮอกส์เฮลมา นักจิตวิทยาจาก Yale University พบว่า การคิดมากหรือตกอยู่ในวังวนการคิดซ้ำๆ มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวล
ฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ เพราะยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด เหมือนเราเดินวนอยู่ในเขาวงกตที่หาทางออกไม่เจอสักทีอะ
ใช่เลยครับ และสิ่งที่ทำให้ overthinking อันตรายคือ มันทำให้เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้เต็มที่ สมมุติว่าเราพลาดพูดผิดในที่ประชุม และเอามานั่งคิดซ้ำๆทั้งคืน ว่าทุกคนคงมองว่าเราไม่เก่งแน่เลย ทั้งที่ในความเป็นจริง คนอื่นอาจลืมไปแล้วด้วยซ้ำ
อืม ใช่ใช่บางครั้งสิ่งที่เรากังวลหนักๆ อาจไม่ได้ใหญ่โตในสายตาคนอื่นเลย แต่เราขยายมันจนกลายเป็นภูเขาในหัวตัวเอง
ใช่ครับ และ overthinking ยังทำให้เราติดอยู่กับความคิดมากกว่าลงมือทำ สมมุติเรามีไอเดียธุรกิจดีๆ แต่เอาแต่คิดว่ามันจะพังไหม ใครจะสนใจ เราพร้อมจริง ๆ หรือเปล่า สุดท้ายก็ไม่เริ่มสักที
เหมือนขังตัวเองไว้ในกรอบของความกลัวมากกว่าความเป็นจริงเนาะ
ใช่เลยครับ วิธีหนึ่งที่นักจิตวิทยาแนะนำในการรับมือคือการฝึก mindfulness หรือการอยู่กับปัจจุบัน มีงานวิจัยจาก Harvard University ที่พบว่า คนที่ฝึกสมาธิหรือการรับรู้ปัจจุบัน mindful awareness สามารถลดแนวโน้มการคิดซ้ำๆได้จริง และยังทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย
ฟังดูเรียบง่ายนะคะ เหมือนแค่ดึงตัวเองกลับมาอยู่ตรงนี้ เช่น ตั้งสติ หายใจลึกๆ หรือจดสิ่งที่กังวลลงบนกระดาษ แทนที่จะปล่อยให้มันวนในหัว
ใช่ครับ การเขียนความคิดลงไปก็เหมือนการเอามันออกจากสมองมาไว้ตรงหน้า เราจะเห็นชัดว่าบางอย่างเล็กน้อยเกินไปกว่าจะปล่อยให้มันมากินพลังงานเราได้มากขนาดนั้น
งั้นก็เหมือนว่า overthinking ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันเป็นสัญญาณว่าเรากำลังใช้พลังงานในทางที่ไม่ก่อประโยชน์ใช่ไหมนะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราเปลี่ยนพลังงานที่ใช้คิดซ้ำๆ มาเป็นพลังในการแก้ปัญหา หรือสร้างสิ่งใหม่ๆแทน ชีวิตคงเบาขึ้นและมีความสุขมากขึ้นแน่นอน
ว้าวมากเลยค่ะ
และนั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของเราในวันนี้ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันตอนหน้า พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ